ส่วนเรื่องของคดีรับจำนำข้าวนะคะที่วันนี้ทางด้านของสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้พิจารณาถอดถอนอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะโดยทีมทนายของคุณยิ่งลักษณ์ก็ได้มาขอเพิ่มพยานนะคะพร้อมยืนยันค่ะว่าเรื่องนี้นั้นไม่มีความผิดตามข้อกล่าวหานะคะไปติดตามความคืบหน้าได้จากคุณทิณภพ
ครับ
พันธนามเลยค่ะคุณทิณภพสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณนิติรัตน์คุณภัทรคุณสัตคุณครับมติการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้ที่มีนายพรเพชรวิชิตชลชัยเป็นประธานในที่ประชุมเพื่อพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับหลักฐานเพิ่มเติมของทนายความอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือไม่นั้นตามมติครับก็ได้มีการลงเสียงเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาโดยมีมติว่าจะไม่รับหลักฐานและก็พยานเพิ่มเติมเพราะเนื่องจากหลักฐานที่มีอยู่นั้นก็มีการพิจารณาอยู่แล้วครับโดยในช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมทนายความรวมไปถึงสนชครับก็ได้รับ
ค่ะ
เอกสารพยานเพิ่มเติมจากที่ประชุมนำหลักฐานเจ็ดสิบสองรายการของทีมทนายความแจกให้สมาชิกตรวจดูด้านนายสมชายแสวงการครับก็ได้บอกภายหลังการตรวจเอกสารขอให้จัดเอกสารเป็นแปดกลุ่มกลุ่มละเจ็ดสิบสองรายการเพราะเป็นเอกสารที่ง่ายต่อการพิจารณาของสมาชิกซึ่งจะหมายถึงการลงมติที่ผ่านมาด้วยนะครับ โดยที่ทีมทนายความของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนรวิทย์ล่าแหล่งเข้ามายื่นหลักฐานเพิ่มเติมกับสภานิติบัญญัติแห่งชาติหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้ส่งพยานหลักฐานจำนวน เจ็ดสิบสอง รายการต่อสนชไปแล้วซึ่งหลักฐานทั้งหมดไม่ใช่หลักฐานใหม่ครับเพราะเป็นหลักฐานที่เคยยื่นกับคณะป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นายนรวิทย์เชื่อว่าจะได้รับความเป็นธรรมจากสนช ซึ่งในวันนี้ที่นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ได้มาเดินทางมายื่นด้วยตัวเองนั้นเป็นเพียงการยื่นแสดงหลักฐานเพิ่มเติมเท่านั้นส่วนในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นวันแถลงการเปิดคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นต้องจับตาดูครับว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะเดินทางมาแถลง คดีด้วยตัวเองหรือไม่ซึ่งทางทีมทนายความจะต้องมีการปรึกษาหารือกันก่อนพร้อมย้ำ มั่นใจว่าทางสนชจะมีความเป็นธรรมในการพิจารณาคดีนี้ครับ
นายนรวิทย์มีความกังวลในการพิจารณาของสนชไหมครับ
ครับโดยไม่มีการแสดงความกังวลในการพิจารณาคดีของสนชในวันนี้แต่อย่างใดนะครับโดย ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการเปรียบในกรณีของอดีตประธานวุฒิสภานิคมไวยรัชพานิชที่ทางสนชมีมติไม่รับพิจารณาหลักฐานเพิ่มเติมแต่ นายนรวิทย์เนี่ยให้ความเห็นว่าเป็นคนละกรณีกันเพราะพยานหลักฐานไม่เหมือนกันส่วนกรณีที่นายนรวิทย์ก็ ได้ยืนยันในส่วนของนักวิชาการที่ได้เข้ายื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีหรือสนช.ในวันนี้เพื่อให้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนเอาผิดผู้ที่มีส่วนกระทำความผิดในโครงการรับจำนำข้าวและให้ชดใช้เงินคืนจำนวนเงิน ห้าแสนล้านบาทนั้นนายนรวิทย์บอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดที่แท้จริงแต่ตามหลักข้อกฎหมายนั้นไม่สามารถที่จะเอาย้อนผิดอ่าขออภัยครับไม่สามารถที่จะเอาผิดย้อนหลังได้ครับ
ครับ
ค่ะ มีการชี้แจงไหมคะว่าหลักฐาน เจ็ดสิบสอง รายการที่ยื่นมาในครั้งนี้ที่เทียบกันกับครั้งที่แล้วว่าเป็นชุดเดียวกันนั้นมีอะไรบ้างอะค่ะ
ครับก็เป็นในเรื่องของรูปแบบของคดีแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการโครงการคดีรับจำนำข้าวที่มีการพิจารณาไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ
ครับ เอาละครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณธินภพครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับ การให้ข้อมูลของทางทีมทนายความอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเกี่ยวกับคดีจำนำข้าวนะครับ